คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตาม อาจมีคำหยาบและคำหยาบคายมากน้อยถึงปานกลาง ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย เพราะผมใช้อารมณ์ในการเล่นล้วนๆ
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชม ทุกคนทุกท่านที่ผ่านทางเข้ามาดูกันด้วยนะครับผมอยู่กันในช่อง แอดจกหมู Channel นะครับผมนะจะลืมชื่อช่องตัวเองแล้วโอ้โห โอเคมารอบนี้อยู่กันในโรม่าของโจ๊กเกอร์นะครับผมท่านผู้ชมอยากให้เล่น เกมไหนสามารถคอมเมนต์บอกกันด้านล่างคลิปได้เลยนะผมเนาะเดี๋ยวแอดโจ๊กหมูจัดให้นะครับผมโอเคมากับทุน50นะผมท่านผู้ชม
Okay.
ทุน50ทุน50นั่นแหละมีปัญหาอะไรเปล่า <laughs> โอเคก็สูตรด้านข้างนั่นเลยขึ้นด้านข้างไว้ให้เลยนะผมเดี๋ยววันนี้ อาจจะมาแบบ นิดๆหน่อยๆนะผมเซิร์ฟกดเองธรรมดากดมือนะผม รอบนี้จะเปลี่ยนเนี่ยผมโอ้โหมา วิเปิดประเดิมมาได้โล่5ตัวนะผมรอบนี้จะเปลี่ยนจาก 4.5 นะผมใครที่ ดูช่องผม เก่าผมนะครับผมเนาะก็จะเป็น 4.5 แล้วขึ้นมา 7.5 เดี๋ยวรอบนี้จาก 7.5 ดูก่อนนะครับผมเนาะจากจุด 7.5 ก่อนนะครับผม
Okay.
ลองเล่นเป็น 7.5 ถ้า work ไปต่อแล้วผมขึ้นต่อนะฮะ เอา เข้าโบนัสเฉยว่ะโอเคท่านผู้ชม รอบนี้นะผมโบนัสมา เวลา บ่ายโมงครึ่ง ธรรมดาซะที่ไหนนะครับผม บ่ายโมงครึ่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ยตากระตุกข้างขวา สงสัยจะเป็นขวาวะโอ้โหสวยโอ้โหโอ้โหนี่ไม่ได้ฟัน โอ้ย โอ้ยยังกระตุกขวาไม่เลิกเอาดีเลย์เสียครับผมเรดาร์เสียครับผมโอ้โห ออกซ้ายเถอะวะ โอ้เสียตายจัดแบบนี้ต้องซ้ำครับผมซ้ำจุดเดิมเอา ตายหาแล้วแบบนี้ เรดาร์เสียครับผมอย่าบอกนะว่า รอบนี้ผมจะไม่ได้ฟัน ไปตรงเดิมโอ้โห อะไรกันครับเนี่ย3รอบแม่งไม่ได้สักรอบเพราะผม โอ้ยผมน่าจะเปลี่ยนว่ะเรดาร์ผม เสียปะเนี่ย โอเคไม่เป็นไรครับผมท่านผู้ชม ไปต่อ โอ้มาดีแล้วโอ้โหสวยมา30
Okay.
โอ้มาอีกบนอีกโหล่างอีก คือสุด combo 3จะสุดกว่านี้ถ้า combo 4นะครับผมท่านผู้ชม โอเคไป ทุน50นะครับผมผมตั้งเป้าไว้ที่200นะฮะจะมากจะน้อยกว่านี้ผมไม่แนะนำแล้วนะ ถ้ามากไปกว่านี้แม่งจะเกลืออีกถ้าน้อยไปกว่านี้แม่งไม่สุดตีนอีก ต้องแบบให้พอดีนะผมประมาณ200นะกำไร150นะครับผม มาดิ โอ้โหน่าจะกำไรตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะครับผมเนาะน่าจะกำไรตั้งแต่เมื่อกี้แล้วแม่งไม่ได้ฟันครับผม โอ้โห มันจะเข้าทำไมแบบนี้แต่ก็ ถ้าเข้าได้แล้วมันก็แบบ การันตีแล้วว่ามันต้อง บวกนะผมมันต้องออกมานะผมเนาะได้เงินนะผม ได้ทุนได้อะไรก็ว่ากันไปนะครับผมเนาะ เพราะ ถ้าคุณจับได้โล่อะไรประมาณนั้นมันก็ได้อยู่แล้วนะครับผมแต่ได้น้อยนะฮะ
Okay.
ถ้าได้มีดก็ได้เยอะนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมเปลี่ยนขึ้นไป เบ็ด13แล้วกันนะผมเอ้ย15ดีกว่า15แล้วกันนะครับผมโอเคขอเป็นแบบเทอร์โบนี่แหละไป
Okay.
ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผมเนาะ เป็น bet ที่หนักอยู่นะเทียบกับทุนนะครับผม ทุนเมื่อกี้ผมมี130ไงผมกล้าไปครับผม น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะ ถ้าออกก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะฮะท่านผู้ชม โอ้ย เมื่อกี้เสียดายเลยวะ ไม่เข้าแล้วผมฟันไม่โดนด้วย แหมแต่ตอนนี้ตากระตุกข้างขวาอีกแล้ว โอ้ดวงซวยขนาดไหนวะ ขวาร้ายซ้ายดีกูว่าแล้วขวาร้ายซ้ายดีว่าซ้าย <laughs> โอเคขวาร้ายซ้ายดีนะครับผมโอ้โหผมไม่น่าพลาดเลยว่ะเมื่อกี้ น่าจะไปซ้ายดีกว่าเนาะขวาร้ายซ้ายดีโอ้โหตายละ ดวงกุดนะครับผม โอเคต้องจัดไปสักหน่อย ขอหน่อยแล้วกันนะครับผมขอหน่อยแล้วกัน อ๋อขวาร้ายซ้ายดี เรียบร้อยนะครับผมทุน15ผมในวันนี้เฮ้ยทุน50ผมในวันนี้นะครับผมโอ้โหน่าจะบวกกันได้ตั้งแต่ เข้าโบนัสเมื่อกี้แล้วนะครับผมโอ้โห มันจะเกลืออะไรแท้วะท่านผู้ชมนะก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะผมขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้นะฮะก็
Okay.
ขอตัวลาไปก่อนนะผมก็อย่างที่บอกนะว่าถ้าอยากให้เล่นสูตรไหนเกมไหนนะผมก็คอมเมนต์มาด้านล่างคลิปได้นะฮะรอบนี้ก็เกลือไปนะครับผมโอ้โหได้โบนัสแล้ว ตาแม่งกระตุกผิดฝั่งอีก <laughs> เจอกันครับผมบ๊ายบายฮะจุ๊บจุ๊บ